จากความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ไอซ์รักชนกศรีนอก สสกทมเขต ยี่สิบแปด พรรคก้าวไกล ทำจดหมายขอศาลรัฐธรรมนูญ เลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ออกไป เพื่อขอทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎร โดยรักชนกได้โพสต์เฟซบุ๊กเพื่ออธิบายความเกี่ยวกับคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างละเอียด พร้อมทิ้งท้ายไว้ว่า เนื่องจากวันนั้นเป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาโดยจะมีการประชุมสภา จึงทำหนังสือเพื่อขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากติดประชุมสภา ซึ่งต้องแล้วแต่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ สำหรับไอซ์รักชนกได้รับเลือกตั้งเป็นสสกทมเขต ยี่สิบแปด ครั้งแรก สามารถกวาดเสียงมาได้ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ทิ้งห่างอันดับสอง วันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทยเกือบเท่าตัว โดยชัยชนะของไอซ์ในครั้งนั้นมากับกระแสพิธาและพรรคก้าวไกลในกรุงเทพ ทำให้สะเทือนไปถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในพื้นที่บางบอนหนองแขมไปด้วย ที่ผ่านมาพื้นที่หนองแขมและเขตบางบอนเป็นสภาพสังคมกึ่งเมืองกึ่งชนบท แต่ในช่วง สิบ ปีมานี้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงกายภาพอย่างก้าวกระโดด โดยมีหมู่บ้านขนาดใหญ่และขนาดกลางเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในด้านหนึ่งได้กระทบกับวัฒนธรรมบ้านใหญ่ทางการเมืองที่ไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดเหมือนการเลือกตั้งในอดีตเพราะเมื่อประชากรในบ้านมีรั้วเพิ่มจำนวนมากขึ้น บวกกับฐานเสียงคนเสื้อแดงส่วนหนึ่ง หันมาเลือกพรรคก้าวไกล ก็เป็นผลให้พรรคเพื่อไทยต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบในเขตนี้ อย่างไรก็ตามขณะที่รักชนกได้อธิบายเรื่องคดีความของตัวเอง ซึ่งจะเป็นจุดชี้ขาดอนาคตทางการเมืองของตัวเองนั้น อีกด้านหนึ่งก็เป็นวันอยู่บำรุง ได้โพสต์เฟซบุ๊กในข้อความว่าทำในสิ่งที่ชอบ ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีกระแสดราม่าเรื่องฉีดพ่นยุงลายในเขตบางบอน เมื่อเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ได้เผยแพร่คลิปแม่ค้าคนหนึ่งเล่าถึงการขอความช่วยเหลือจากสสไอซ์ให้ส่งทีมงานมาพ่นฉีดยุงลายในหมู่บ้าน แต่สสไอซ์ไม่สะดวกจึงพูดถึงอดีตสสวันตามมา ถัดมาวันอยู่บำรุงก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าบิดาแห่งการฉีดยุง เสาหลักแห่งการฉีดยุง มีวันไม่มียุง หลากหลายถ้อยคำที่ด้อยค่าผม พอวันนี้ไข้เลือดออกระบาดจึงคิดถึงผม ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชน เพราะประชาชนคือคนในครอบครัว หลังจากนั้นทีมงานใจถึงพึ่งได้ก็ออกพ่นฉีดกำจัดยุงลายตามหมู่บ้านต่างๆ ทั้งในเขตหนองแขม และเขตบางบอน พร้อมกับสิ่งที่วันอยู่บำรุง โพสต์เฟซบุ๊กติดแฮชแท็กผู้แทนนอกสภา อยากเข้าสภาแล้วครับ โดยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นคนในบางบอนส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นจุดแข็งของวัน ต่อการบริหารจัดการพื้นฐานเสียงจากมอตโต้ใจถึงพึ่งได้ ขณะเดียวกันการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เป็นวณิชชาม่วงสิริจากพรรคประชาธิปัตย์ลงสนามแทนพันตำรวจเอกสามารถม่วงสิริอดีตสสกทมเพื่อรักษาฐานบ้านใหญ่ในเขตบางบอนและเขตจอมทองแต่เจี๊ยบวณิชชาก็ได้คะแนนเสียงหลักหมื่นเท่านั้นจนเป็นความพ่ายแพ้ที่บ้านใหญ่ม่วงสิริท่ามกลางกระแสของพรรคก้าวไกลในช่วงโค้งสุดท้ายหลายพื้นที่ในกรุงเทพแต่อีกด้านของทีมม่วงสิริฝั่งสกเขตบางบอนนำโดยณรงค์ศักดิ์ม่วงสิริก็ยังทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องถึงแม้บ้านใหญ่ม่วงสิริในสีเสื้อพรรคประชาธิปัตย์จะพ่ายในสนามเลือกตั้งสสมาสองสมัยซ้อนแต่ก็ยังไม่ทิ้งพื้นที่เพราะต้องรักษาฐานการเมืองท้องถิ่นต่อไปแน่นอนว่าการเมืองในพื้นที่บางบอนยังเป็นเขตที่หลายฝ่ายจับตาโดยเฉพาะบทสรุปในคดีของรักชนกศรีนอกจะออกมาอย่างไรเมื่อตระกูลบ้านใหญ่ม่วงสิริและวันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทยก็พร้อมทำศึกล้างตาพรรคก้าวไกลได้ทุกเมื่อเช่นกัน